สวัสดีครับผมเป็นเกมมี่ นะครับวันนี้พวกเรามาเล่นเกม Free Fire กันเช่นเดิมนะครับดู เราก็มา ไม่ได้แบบไฮไลท์นะ แล้วก็มาแบบเดียวธรรมดาแล้วนี่แหละครับทุกก็คือผมเล่นไฮไลท์บ่อยแล้วก็คือแบบ ไม่ได้อัดคลิปนานหรอก็ คิดถึง ก็เลยมาเล่น Free Fire หน่อย เล่นสักโหมดแล้วกันนะเออไม่ต้องสงสัยว่ามันทำไมเป็นแรงงี้มันบั๊ก นะครับทุกคน มาแล้วครับต่อเลย วันนี้เราก็แบบมาเล่น Free Fire หน่อยแล้วกันเพราะว่าแบบ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เออเออแบบเออแบบยังไงดี ไปงี้เลย <laughs> ถ้าใครเข้ามาก็ได้อยู่ในช่องผมแล้วกัน จะมีเอ้ามีคนเข้ามาว่ะ วงเล็บวิชาแล้วก็วงเล็บน็อตเอาแล้วก็มี
ไปยิงมันเลยมันเหลือเรายังเหลือเราจะไปยิงมันดี
โอ้เสียงหนักเสียงหนักไป เราเบาเราเบาลง <laughs> มันจะหนักไป เดี๋ยวจะลองถามว่าเล่นไหมครับ นะครับทุกคน อ่ะตอบไปเลยเล่นไหมครับอืมต้องตอบต้องถาม ถามไปเลยว่าเล่นไหมครับ
มันไม่ออก ไอ้กูได้ออกจากกลุ่ม กูว่าไม่ วัดนัดเตอ
อะไร อะไร โอ้พี่เด็กพี่เด็กคำคำแต่ละคำ ไม่อะไรกันเนี่ย ถามไปตั้งนานยังไม่ตอบนะถือว่าเล่นแล้วกัน ไป อ้าว มันตีนจริงๆ ฟาดไปหนึ่งดอก ถามไปดีว่าเล่นไหมดันมากดอย่างนี้ เราก็ไม่โทรแล้วนะครับทุกคนเราก็ไม่โทรแล้วครับก็เชิญแล้วกัน ฮบ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องถามไปดีๆแบบเออแบบครับแบบลุงเออ กดอ่ะ เออ ออกไปเรียกแต่กูไว้ อ่ะ แล้วเรางั้นเราก็เล่น เล่นคนเดียวก็ได้นะ อืม ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสามนาทีครับทุกคนไม่ ไม่ไม่ต้องคิดมากครับว่ามันเป็นกี่ทุ่มนะ ก็วันนี้พวกเราก็มาเล่นสักเกมสองเกมในโหมดสี่วีสี่จะอันดับแล้วกันนะครับทุกคนใครจะแบกก็แบกใครจะไม่แบกก็ไม่ต้องแบกผมแล้วกัน อืม คลิปแรกเปิดไมค์พูดก็แบบกวนตีนแล้ว อ่ามาเรามาเล่นดีๆกันนะครับทุกคน คือวันนี้ว่าเราไม่ได้มาเล่นแบบไฮไลท์เหมือนเดิมนะวันนี้เราก็ไม่ได้แบบเปิดไมค์เพราะไม่ได้เปิดนานแล้วด้วย แล้วก็ขออภัยกับที่ว่าผมเออไม่ได้ลงคลิปนานนะครับทุกคนเพราะว่า เออไม่พออะไรหรอกไม่อยากลง อืมไม่อยากลง อยู่แล้ว ไปไปไป มาเล่นกันดีกว่าแล้วก็มัน Bell Gaming ไม่ขาดขาดอันนี้ไม่ได้นะครับขาดเน็ตช้าไม่ได้ จะมีบางคนบอกว่าเห็นทุกคลิปเลยพี่เน็ตช้าตลอดเนี่ย หัวแตก เนี่ยมันมาอีกแล้ว เอามาลงได้ปะ เอาแล้ว ไม่ตึงนะไม่ตึงนะ ไม่ตึงนะแค่เจ็บนะ นี่เนี่ย เอ้าแต่ก็หรอ แต่ก็รอขอแอคหน่อยแล้วกัน นี่แอคหน่อย มาครับทุกคนมาครับเราได้ยินปืนอะไรดี อืมเบอร์อะไรดี Desert ไปก่อนแล้วกัน แบบ อืมไม่ใช่สายเปียงตัง Desert ไปก่อนแล้วกัน ไปครับทุกคน วันนี้มาเล่นชิวๆไม่ต้องกลัว ก็ลืมบอกไปอย่างหนึงนะครับอย่าลืมกดอย่าลืมไปติดตามเพจ Bell Gaming ด้วยนะครับทุกคนเพจเพจนี้สร้างใหม่นะ สมาชิกตอนนี้เราก็แบบโอ้เยอะเกินหนึ่งคน สร้างมาแล้วสองสามวันแล้วนะ ยังหนึ่งเลย เพิ่งเพิ่งลงบวกไปครั้งเดียว ก็น่าจะไม่รู้กันแหละ ปั๊บเปิดวงช่วยเพื่อน ยิงหัวไม่โดนเลย เอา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  หูเกือบแตกเลย โหทิ้งผมไว้คนเดียว อีกแล้ว เดี๋ยวไปนึงนึง ยิงไม่โดนมาด่าผมว่าไก่อีกนะไม่ใช่เรื่อง หัวแตก เอามาอยู่ข้างๆ เพื่อนเพื่อนมันเหลือคนเดียวแล้วเพื่อน อันนี้ดิเพื่อน อ้อยได้มันเหลือคนเดียวแล้วนาย นายจะฆ่าแอ๊กอยู่ตรงนี้ ก็แบบ damage เราโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนก็คือ damage โอ้โห เปิดเกมมา damage โคตรเยอะ <laughs> เอาเอาเอามาอยู่ข้างหลังไหมเพื่อนหรือว่าตรงนี้วะ ไม่มีนะเออ มันอยู่นี่เพื่อน ยิงมันดิ โอ้นาย นายแบบเป็นคนนี้ไม่ได้นะนาย ลืมบอกอีกครั้งครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Bell Gaming นะครับ จะหาจะมีข่าวสารอะไรดีๆมาแนะนำนะ อืมพูดไว้ เผื่อหาลืม <laughs> ขายดีจริงขายของนี่ ขายเพจยังขายเลย ใครอยากให้ผมรีวิวใครอยากให้ผมโฆษณาอะไรทักมาในเพจ Bell Gaming ได้นะครับทุกคน <laughs> แนะนำหมดแนะนำหมด ตอนนี้เราก็วิ่ง จะเตรียมตัวเข้าชาร์จเลยนะทุกคน มีแต่นะครับทุกคนนะครับทุกคนอย่างเงี้ยไม่รู้เลย ไม่ ไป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  run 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 เอานายอย่าบังเราดิ นึกว่าไม่ต้องสงสัยนะว่าผมติดแบบไฮไลท์อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ อา ยู เค สอนอย่างเดียวนะ ที่ได้ไปดู อา ยู เค มา เอาเอายิงเพื่อนเราเหรอ นายยิงเพื่อนเราเหรอ มาดิ มาดิยิงได้มาเลย มาดิวิ่งก่อนแล้วกัน นายยิงเพื่อนเราเหรอ นายยิงเพื่อนเราเหรอ เอาเพื่อนเราก็ตายอีกคนแล้ว เอาใครยิงโอ้ข้างหลัง ตายได้ไง เอาขอเพิ่มเสียงหน่อย ผ่อนผ่อนผ่อนหน่อย ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเกมนะครับ ชุดอะไรอ่ะผมไม่เคยเห็น ชุดนี้ผมไม่เคยเห็นนะ โอ้ตายอีกแล้ว เอ้าหมอทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว Bell Gaming โชว์ยิงหัว ยิงหัวอัดตัวเข้าใจไหม โอ้โหเฮ้ยเอ้ยโคตรเก่งเลยเอาเนม เอ็น เจ ที วี มาอะไรเนี่ย อ๋อเล่นเกม ก็อย่าลืมไปกดติดตามแบบช่องนี้ได้นะครับ เนม เอ็น เจ ที วี นะครับกำลังกำลังเป็นกระแสเลยครับช่องนี้หรือเปล่า ช่องไหนมาเราจะรีวิวหมดนะครับทุกคนช่องไหนมาเราจะรีวิวหมด ช่องไหนขึ้นช่องไหนอุ๊ยกำลัง คิดว่าจะโหดอย่างดี ช่องไหนขึ้นหน้าหน้าโทรศัพท์เราเราจะทำการรีวิวหมดนะครับทุกคน ตอนนี้ มามาปืนไหนดี เอาเอาปืนนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาเอา โหมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะครับทุกคนวิ่งไป วิ่งไปไม่ได้เดินหรอก ถ้าเดินไปมันช้าไป เออผมงงนะ เอาแตกแล้ว โอ้คนนี้เล่นอันนี้ ผมว่าอยู่ว่าทำไมแตกเร็วกันจัง อ่า ได้ได้ได้เดี๋ยวเราวิ่งไปแตกคนแรกเลย แป๊บทุกคน เราวิ่งไปแบบโง่ๆแบบนะครับเราวิ่งไปแบบโง่ๆเอ้าก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับช่องราชาหล่อเท่นะครับเพจก็ราชาหล่อเท่เหมือนกันครับทั้งหล่อทั้งเท่ครับทุกคน มาหมดมาหมดตอนนี้ มาหมดใครมามาหมด <laughs> เอ้าแล้วเราจะซื้อ ฮะ งงเลยเราจะซื้อของ ซ้ำทำไมอ่ะ โน บอกหน่อยแล้วกัน ก็แบบเราซื้อแบบเกาะซ้ำอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลย ช่องไหนจะมาอีกอ๋อช่องไหนจะมาอีกอ่ะ วันนี้เราอยู่ช่อง Bell Gaming รีวิวช่องคนอื่นครับทุกคน ช่องตัวเองไม่รีวิวรีวิวช่องอื่น แต่งึดจริงๆตอนนี้เราบวกอย่างเดียวครับทุกคน ตอนนี้เราบวกอย่างเดียวโอ้โหเจอข้างหน้าวะ เอ้า หมดแตกไปดิ เอาจะวิ่งไปทำไม เออจะวิ่งไปทำไมนายนี่ อยู่ไหนอีกอะหมดแล้วเหรอหมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว หรือว่ายังไม่หมดหมดแล้ว อุ๊ย เอา ตั้งไอวอลใส่มันเอ้ยตั้งใส่ไอวอลใส่คุณ อย่าซ้ำอย่าซ้ำศพเอ้ยสวยสวยอย่างนี้แหละ เอายิงซ้ำเราเฉย ลองงอนนายได้ไหมเนี่ย ลองงอนนายได้ไหมเนี่ย เออเราขอซื้อระเบิดไปนะครับทุกคน ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะวันนี้เราก็จะมาซื้อระเบิดนะวันนี้ อ่าผมเลิกพูดดีกว่าเดี๋ยวโดนจับ นะ เดี๋ยวโดนจับ ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนขออภัยจริงๆขออภัยมากๆเลย ขออภัยไปอย่างสูงด้วยครับทุกคน อ่าแหลกแล้ว แหลกแล้วนะ แหลกแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาเรายิงงูมันโทรศัพท์แหลกอ่ะ ก็ติดตามกันมาเยอะๆนะครับอ่าผมจะได้มีเงินซื้อซื้อโทรศัพท์ใหม่ จะได้เรือเขาบ้าง <laughs> หยอกหยอก หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ เอาแตกแล้ว ชนะเอางอชนะหรอเม็ดเดียวอย่างเนี้ยอยากอยากอยาก มาทุกคนก็เลยเกมหนึ่งนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นชิวๆกัน ไม่ต้องดราม่าอะไรมากนะครับเพราะผมก็มาเล่นชิวๆแบบไม่ได้แบบด่าใครนะ แต่ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงถ้าผมถ้าผมทำอะไรผิดก็ขออภัยเป็นอย่างสูงมากเลย โอ้โหเปิดมาโคตรแหลกเลย เปิดมาโคตรแหลกเลยรับของโคตรไม่ได้เลยเอ้ยกดเลยห้องทำไมเนี่ย อืมมาสักสักอีกคนมาเอาเอาสักอีกคนมา เอาสักอีกคนมาใครจะเข้าบ้างอะ มีใครเข้าเหมือนเดิม เอ้ามาแล้วคนหนึ่ง งององับงับอะไรงององับอะไรเนี่ย มีมาให้ผมสักคนเลย ท้ออยากร้องไห้ เมื่อไหร่ช่องกูจะดังกับเขาบ้างไหม ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bell Gaming นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจเดี๋ยวผมขึ้นหน้าคลิปให้ เดี๋ยวไม่รู้นะมันจะขึ้นไหม ไปแล้วกันครับวนเลยเกมเดียว เกมเดียวแล้วก็ไปทำคลิปแล้ว อีก ก็ เออ ก็อะไร ก็แบบยังไงล่ะครับหลายๆโรงเรียนก็จะใกล้ปัจฉิมแล้วเนาะอย่างโรงเรียนผมก็ ผมก็ใกล้ปัจฉิมแล้ว อ่าบางโรงเรียนเขาก็สอบแล้วกันนะครับของแต่ของผมสอบวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะ ก็ สามสิบ สามสิบเอ็ดนั้นผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปก็ได้นะเพราะว่า ผมคาดว่าจะลงคลิปวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดด้วยแต่ว่า โอ้ย ให้พูดก่อนไม่ได้หรอเอาแล้วยาเออยาคิวหนูอ่ะ แม่น้องเอาเอาเอา ก็สามสิบสามเอ็ดนี้ผมอาจจะไม่ลงคลิปหรือลงคลิปหน่อยหน่อยนะแต่ลงคลิปเวลาน้อย ก็เพราะแบบ เอ่อปัจฉิมนิเทศกันอะไรอีกปัจฉิมของผมวันที่หนึ่งถึงวันที่สองแต่ของใครผมไม่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าปัจฉิมของโรงเรียนใครแบบ ปัจฉิมของโรงเรียนใครมีวันไหนบ้างนะ ก็จะได้อวยพรปัจฉิมไปด้วยเลยนะครับทุกคน ก็เออ เราก็จะได้จากน้องปหนึ่งถึงห้าแล้ว ผมก็ยังไม่คิดไม่ออกเลยว่าผมจะทำของปัจฉิมยังไงดี <laughs> ก็เออทำยากเนาะ ทำยากทำง่ายเลยซื้อลูกอมมาแล้วก็ให้แจกเด็กเท่านั้นเลย หยอกหยอก แล้วผมก็จะแบบเออถ่ายคลิปทำของปัจฉิมให้เด็กน้อยด้วยเพราะผมจะไปทำบ้านเพื่อนด้วยไง ก็ บ้าน ไอ ซี อี นะครับก็ช่องช่องเดียวเหมือนเดิมเดี๋ยวผมทิ้ง เอ่อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลิงก์คลิปไว้ใต้ช่องใต้คลิปเหมือนเดิมนะแล้วก็ขึ้นมาหน้าวิดีโอไปนึงอีดนี่ขึ้นแล้วเรียบร้อย ก็ไปไปเล่นเกมต่อ มันจะเขาจะมานะ แล้วนี่ผมน่าจะแพ้อะ บ่ได้แดกคอยดอก เพื่อนอะ มีแอคมีแอคมีแอค มีแอคมีแอคมีแอค เอาว่ะ เอาว่ะยิงได้ยิงเลย ยิงได้ยิงมาเลย ยิงได้ยิงมาเลยโอ้ยยิงยิงยิงได้จริงๆว่ะ ขอขอพันยาก่อนแล้วกัน มีคนตามมาไหมไม่มี เอ้าออกจากวงทำไมเนี่ยเออไม่รู้เรื่องเลย เอาตายซ้ำ เอ๊ะมันเกมนี้ผมจะแพ้จริงว่ะ มันผมสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตซื้อปืนไปหนึ่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมก็ตายรอดู ฮิวอัดโอไปหน่อย แบบขี้แอคไปหน่อย จึงเขาหัวร้อนบอกคำยุง เราจะชนะไหมเนี่ยวันนี้ ไปครับทุกคนไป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 ลันลันลันเราต้องมีสมาธิเล่นเกมเว้ยเราเป็นนักแคสเกม อ้าวอ้าวยิงมาแล้ว เขามีเยอะทุกคน นี่แบบโคตรเยอะ อ้าวมันยิงมาแล้วเขายิงมาแล้ว โอ้ยจะตายแล้วทุกคน ยาเร็วกองเดียว เอ้า <laughs> เอ้ายิงไม่ติดสักนัดเลย เอ้าตอนนี้ผมตายตอนนี้ผมว่าผมจะแพ้จริงว่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้ สามสามศูนย์เลยนะ สามศูนย์เลยนะเราจะแพ้แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน เราแพ้ไม่ได้เราแพ้ไม่ได้เราต้องวิ่งไปเราต้องเราต้องรันเราต้องรันเราต้องรันรันวิ่งเหมือนแบบพี่ตูนอ่ะเบียดพี่ตูน ตูนบอดี้สลุมไอ้บอดี้บอดี้สแลมผู้ผิดขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษครับขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษ เพื่อนคนตีนขอขอโทษขอโทษขอโทษ ปั๊บปั๊บ เฮ้ย ตลบหลังว่ะ เอ้าตาย นี่นายไม่ช่วยเราก่อน นายเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง มาช่วยเราก่อน ช่วยหน่อยได้ไหมเบอร์หนึ่ง เห็นไหมนาย นายไม่ช่วยเราอ่ะ เอ้ยนายมาช่วยเราก่อนเร็วๆเอาก็อย่ายิงเราดี เอานายขาส้มสดีเลยไม่ช่วยเราก่อน เอาเบอร์หนึ่ง เอา เฮ้ย นั่นเห็นไหมนายไม่ช่วยเราอ่ะ เราร้องไห้เลย ร้องไห้ <laughs> ลดดาวหมดเลย ท้อเบอร์หนึ่งอ่ะ เอ็ม พี สี่สิบ พี่ก็มีน้อง ร้องไห้ร้องไห้แป๊บ <laughs> อืมจบไปแล้วคลิปนี้ จบไปแล้ว เดี๋ยวเราลืมบอกขอบสาม Free Fire นะครับทุกคน อืมบอกไปหน่อยก็ ก็กิจกรรมไททันจู่โจมมาแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมเออ เออเอเลนตอนเป็นทันเป็นไททันใช่ไหมถูกน่าจะถูกเลยตอนเอเลนเป็นไททันแหละ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็มาดูกันว่าเป็นยังไงครับ มาดูมามาดูมาดูเอมาดู ก็กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับคือเพิ่มโอกาสแจ็คพอตนะครับโอนสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าแบบคนที่แบบชอบเพิ่มก็กดเพิ่มไปอย่างเงี้ย เพิ่มไปเงี้ย โอ้ยากเลย ให้แบบคนแบบ ตังเยอะอย่างเงี้ยนี่กดไปเลยเพิ่มอย่างเงี้ยอ่ามีปานกลางแบบ มีปานกลางบ้านรวยกดไปปานกลางสองร้อยเก้าเพชรโอ้โหหนักเลยสองร้อยเก้าเพชรเลยเหรอ หรือว่าแบบบ้านจนไม่ต้องเพิ่มโอกาสสามสิบเก้าเพชรแล้วก็แบบห้าครั้งร้อยห้าเก้าเพชรนะครับของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน กดไม่เข้า นี่ครับชุดไททัน แล้วก็ชุดเอ่อชุดเคยแจกแล้วก็ชุดอะไรโอ้โหเกลือ เกลือเยอะจังวะ กิจกรรมนี้ไม่ต้องเล่นแล้วเกลือเกลือเยอะเออหยอกหยอกหยอกมาเล่นกันนะครับไททันจู่โจมครับกิจกรรมนี้คือเป็นชุดเอเป็นไทเอเลนตอนเป็นไททันนะครับทุกคน แล้วก็อะไรอีกอ่ะแล้วก็อะไรอีกอ่าใช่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  เติม ร้อยเก้าเก้าเพชรได้ไปเลย skin สัตว์เลี้ยงนะครับเป็น skin skin สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับก็ นี่อ่ะชื่ออะไรวะ ลันเดอร์เหรอ ลันเดอร์ลอสเหรอ เออ น่าจะพูดถูกแหละ อ๋อ skin skin คู่หูดันลันเดอร์ลอส คู่หูชื่ออะไรวะ เออ มันมีสุ่ม มันมีสุ่ม ใช่ใช่กิจกรรมมีสุ่ม ก็นี่ครับกิจกรรมมีสุ่มนะครับทุกคน ก็ กิจกรรมนี้เลย คู่หูชื่ออะไรวะ คู่หูใหม่ เลกิเหรอ มังกรน้อยเขาเรียกว่ามังกรน้อยแล้วกัน ชื่อเลกินะครับทุกคนก็มีทั้ง skin อ่า skin ที่แบบแจกร้อยเก้าเก้าแล้วก็แบบ ทั้งตัวละครทั้ง skin ทั้งสัตว์และทั้ง skin แล้วก็สัตว์นะครับทุกคนก็ แล้วก็เหรียญเหรียญสามารถแลกได้ ยังไงต่อจีกรรมอะไรต่อ จีกรรมอะไรต่อ เอากดผิดอีก ท้อเลย อ่าแล้วก็กิจกรรมเอ่อมิคาสะใช่ไหมชื่อมิคาสะใช่ไหม น่าจะพูดถูกแหละน่าจะมิคาสะไม่ดีมิคาสะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ เอ้ยลืมแล้วก็ตัวละครนี้นะครับชุดนี้รีบมาซื้อกันได้ครับทุกคน แบบชุดเท่ๆเลย เปิดตัวมาก็ก็หัวเลยอะดูดูดูเฮ้ยจิ๊บปึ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 ๊บอืมอึบอึบ ใครมาไปดึงตัว งั้นขอ stop คลิปแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนไปไปหาองค์หนึ่งก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา ก็อย่าลืมมาได้นะครับทุกคนกิจกรรมนี้ก็ผมก็ขอลาคลิปที่พี่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้จอย Bell Gaming นะครับวันนี้ ก็อาจจะลงคลิปประมาณ สามสี่ทุ่มแหละเออ บ๊ายบายครับ